สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาแกะท่อนโซโล่การอิมโพรไวส์ของพี่เสกในเพลงเคยรักฉันบ้างไหมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่พี่เสก Loso เนี่ยอิมโพรไวส์ในท่อนร้องเพลงเคยรักฉันบ้างไหมนะครับคือเหมือนกับใช้กีตาร์ร้องเพลงแทนอะไรประมาณนี้ครับเหมือนเป็นคลิป sound check นะครับผมพอผมดูครั้งแรกปุ๊บโอ้โหตัวโน้ตการไล่อารมณ์ของพี่เสกนี้ก็สุดยอดอีกแล้วครับต้องแกะครับแบบนี้ต้องแกะคือที่จริงมันเป็นอย่างนี้ครับก่อนหน้านี้ผมลงคลิปแกะท่อนโซโล่อิมโพรไวส์นะครับของพี่เสกที่อิมโพรไวส์ก่อนเข้าเพลงเจ็บใจในคอนเสิร์ต TV5 นะครับแล้วทีนี้ผมลงในแฟนเพจก็มีคอมเมนต์นะครับส่งคลิปเพลงนี้มาให้ผมบอกว่าอยากให้ผมแกะพี่เสกอิมโพรไวส์เพลงเคยรักฉันบ้างไหมในคลิปนี้นะครับผมก็กดเข้าไปดูโอ้โหโดนมากเลยครับแบบนี้ต้องแกะแล้วครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับพี่เสกก็จะจูนสายกีตาร์ drop ลงครึ่งเสียงนะครับแล้วก็เล่นอยู่ในคีย์ของ D minor นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นครับสำหรับท่อนอิมโพรไวส์พี่เสกนะครับผมจะแกะท่อนที่พี่เสกอิมเลยตอนเข้าเนื้อเพลงนะครับ ท่อนตรงนี้เนี่ยจะมาเข้าที่คอร์ด G minor นะครับตรงนี้พี่เสกจะเข้ามาเล่นที่ตัวเบสปกตินะครับก็คือตรงนี้ครับ นะครับต่อมาเข้าคอร์ด D minor พี่เสกก็มาเล่นที่ตัวเบสนะครับ แต่สำเนียงที่พี่เสกใส่มานะครับพี่เสกจะมีการไว้บาโต้นะครับทิ้งไว้ตลอดเลย พอมาเข้าโน้ตตัว D พี่เสกจะสไลด์มาแล้วก็ไวบาโต้ทิ้งไว้นะครับ โอเคฟังต่อครับ ต่อมาจะเป็นลูกนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นเทคนิค Hammer on Pull off แล้วก็การสไลด์ถอยมาเพื่อลงที่โน้ตตัว G นะครับ ฟังต่อครับ ต่อมาครับ จะเข้ากับที่โน้ต D นะครับพี่เสกก็จะสไลด์นะครับ โอเคต่อครับ ท่อนนี้นะครับพี่เสกจะใช้เทคนิคการสไลด์เข้าออกนะครับ เข้าหาโน้ตตัว G ครับคือหลักๆเนี่ยนิ้วจะอยู่ที่โน้ตตัว G บนสาย 4 นะครับแล้วก็มีการแบบสไลด์ขึ้นมาแล้วก็สไลด์เข้ามานะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอาจจะสามารถลากตามระยะสเกลก็ได้ก็คือ นะครับหรือว่าเราอาจจะลากเป็น ก็คือโน้ตตัว flat five นะครับของ D minor ก็ได้ แต่ว่าให้เราแบบลากเป็นโน้ตผ่านนะครับเพราะว่าถ้าเราลากแบบแช่ไว้มันจะกลายเป็นเพี้ยน ใช่ไหมครับแล้วก็เป็น หรือว่าจะลากปกติ ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีคิดนะครับโอเคดูท่อนต่อไปครับ ต่อมาครับ ต่อมาจะมาลงที่โน้ตตัว D ตรงนี้นะครับ สไลด์มา ต่อครับ ท่อนต่อมานะครับ นะครับตรงนี้คือจะมาเข้า power chord B flat นะครับ ต่อจากตรงนี้ โอเคฟังต่อครับ ท่อนนี้เป็นการลง power chord A นะครับลากยาวปกติครับ ตรงนี้จะเป็นคอร์ดส่งนะครับแล้วก็กลับมาเข้าท่อนฮุกที่เริ่มที่ D minor นะครับ โอเคเดี๋ยวฟังต่อครับ นะครับเป็นเมโลดี้แบบนี้ครับ เมโลดี้ประมาณนี้นะครับคือจะมีการเล่นตำแหน่งคู่สายนะครับคู่5คู่8นะครับ โอเคฟังต่อครับ ต่อมาพี่เสกจะสไลด์ยาวนะครับ แล้วก็ไวบาโต้นะครับที่โน้ตตัว B flat ครับฟังต่อครับ ต่อมาครับ คือตำแหน่งที่พี่เสกเล่นคือจะลงคอร์ดโทนในทุกคอร์ดเลยนะครับต่อจากตรงนี้ ฟังต่อครับ ต่อมานะครับ นะครับขอลองเก็บรายละเอียดอีกทีครับ โอเคตรงนี้พี่เสกจะดีดซ้ำที่โน้ตตัว C ก่อนแล้วค่อยสไลด์นะครับ เป็นแบบนี้ครับ ฟังต่อครับ พอมาลงที่โน้ตตัว A นะครับพี่เสกตรงนี้จะจับเป็นรูปฟอร์มของ A major แล้วก็มีการ picking ลงนะครับ นะครับ ฟังต่อครับ ต่อมาจะมาลงที่โน้ต D สูงนะครับ ตรงนี้เนี่ยพี่เสกจะสไลด์มานะครับ แล้วก็จะเล่นที่ เดี๋ยวฟังต่อครับ ต่อมาครับ ขอฟังอีกรอบหนึ่งครับ โอเคท่อนต่อมาครับ ต่อไปครับ ท่อนต่อมาครับ ท่อนนี้จะเล่นเป็นเมโลดี้ไปกลับนะครับแล้วก็ตอนที่ทิ้งโน้ตพี่เสกจะไว้บาโต้ไว้นะครับ ฟังต่อครับ ท่อนนี้พี่เสกจะเข้าบล็อกของ D minor pentatonic นะครับก็คือ แถวบล็อกนี้นะครับต่อจากตรงนี้นะครับ นะครับตรงนี้คือพี่เสกจะเล่นที่ มีการดันสายแล้วก็มีการแบบว่านิ้วชี้กลิ้งลงมาทาบสายนะครับ สาย1สาย2ครับก็คือจะเข้าบล็อกนะครับเหมือนคล้ายๆกับท่อนโซโล่ที่เล่นแบบ บล็อกแถวๆนี้นะครับโอเค โอเคเดี๋ยวผมขอลองฟังต่อนะครับ ท่อนนี้พี่เสกจะไต่ขึ้นมาสายบนแล้วก็กลับไปข้างล่างนะครับ แล้วก็สไลด์ไปเสียงสูงครับ โอเคอีกทีนึงครับอันนี้พยายามแกะให้ได้ใกล้เคียงนะครับ ฟังต่อครับ ต่อมาหลังจากสไลด์มาที่โน้ตตัว A สาย 1 ช่อง 17 นะครับมา A สูงนะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อครับ ต่อมาครับ ตรงนี้คือจะสไลด์ถอยนะครับมาที่โน้ตตัว G ครับ ต่อครับ ต่อมาครับ จะขึ้นมาเสียงต่ำนะครับต่อครับ ต่อมาพี่เสกจะสไลด์เข้ามาใหม่นะครับ มาลงที่โน้ตตัว G นะครับ ฟังต่อครับ ท่อนต่อไปนะครับ อยู่แถวๆประมาณนี้นะครับคือเหมือนพี่เสกตรงนี้จะใช้เป็น D harmonic minor นะครับจะติดโน้ตตัว C sharp นะครับ เดี๋ยวผมขอฟังโน้ตเรียบเรียงอีกทีครับ โอเคพี่เสกจะเล่นเป็นโน้ตตัวหยุดด้วยนะครับ อยู่ประมาณแถวๆนี้ครับเริ่มไล่มาใหม่ครับ ก็เป็นอันจบท่อนอิมโพรไวส์ของพี่เสกนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นใหม่ทั้งหมดนะครับไม่รู้จะจำได้เปล่านะครับก็คือผมจะอิมใส่ลงไปด้วยนะครับลองเรียบเรียงดูนะครับถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับเพราะว่าอาจจะไม่เหมือนเป๊ะแน่นอนครับเดี๋ยวลองใส่ feel ไปด้วยว่าประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อน อิมโพรไวส์ เพลงเคยรักฉันบ้างไหมนะครับที่ผมได้ลองแกะดูนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนยังไงถ้าอยากให้ผมแกะเพลงอะไรอีกนะครับแกะเป็นท่อนโซโล่อิมโพรไวส์สดๆเงี้ยก็ลองแนะนำมาได้นะครับยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ